สวัสดีครับผมจ่าซอยนะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไร กินไม่มีอะไรทำนะครับ ก็จะพาทุกคนมาดู TikTok นะครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับ TikTok นะครับผม TikTok วันนี้ขอเสนอ ตอน ตุ๊กตาที่ผู้ชายหลายคน อยากได้นะครับผม จะเป็นไงกัน ไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go
Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out.
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าโปรไฟล์ของ Account สำหรับ อันนี้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปส่องนะครับ ถ้าใครอยากส่องเพิ่มเติมเข้าไปส่องได้นะครับผมตาม นี่ครับแอดไว้เนี่ย นะครับผมนะ ผู้ติดตาม 380,000นะครับ เดี๋ยวผมพาไปส่องนะครับจะเป็นกระบวนการการทำ แล้วก็อื่นๆนะครับผมไปดู ผมรู้ว่าทุกคนคงอยากได้ คลิปแรกนะครับผม เหมือนอยู่นะเหมือนคนนะเนี่ย โคตรเหมือนเลยอ่ะ ดูดิ ทั้งทรงผมหน้าตา แล้วก็ หุ่นน่าจะเท่าคนอ่ะ เห็นไหม บอกเลยว่าเด็ดนะครับขออภัยในเสียงรถนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณคนกำลังเลิกงานนะครับผมไปดูต่อ ดูดิ ผิวเนี่ยเหมือนเลยโคตรเหมือนเลยดูใกล้ๆเหมือนเลยแต่สีปากพวกอันเนี้ยมันจะ ดูเหมือนคล้ายๆยางหน่อยนึงนะ บอกเลย หลงรัก โคตรเหมือนนะครับผม เนี่ย การขึ้น โค้งหน้านะครับ เป็นการทำเนี่ยนะ มันเป็นเครื่องปริ้น 3D นะครับ แก้ว นี่ดูดิโคตรเหมือนเลยอ่ะ โอ้โห เอามาเป็นหุ่น รองเสื้อผ้าได้นะเวลาไปขายเสื้อผ้า เสียงอาจจะ ใช้งานไม่ได้นะครับผมบางเสียงอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ดูดิ มันก็เหมือนเกินนะ จำๆทั้งนั้น เนี่ย อันนี้ สาย dark นะครับแต่ก็ เหมือนนะเหมือน มากเลยนะครับผมว่า เขาน่าจะเป็นโรงงานนะ account นี้ แบบ คนที่ผลิตอะไรพวกนี้นะครับไปดูต่อ รถเยอะจริงๆนะครับ ดูดิ อย่างเหมือนนะดูดิ โอ้ตาลูกตาเหมือน ปากเหมือนผิวร่างกายเหมือนนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับยิ่งดูยิ่งเหมือนนะครับไม่มีที่ติเลยอ่ะ ไปต่อ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นการลงสีนะลงสีแบบสีเป็นละอองละเอียดมาก งานฝีมือจริงๆอ่ะตัวนี้ก็สวยนะหลักแสนแน่นอน เนี่ย พยาบาลคุณหมอ เหมือน
Brilliant and now hot summer nights, mid-July, when you
นี่ดูหน้านี่ครับ โอ้โคตร โคตรเนียนแบบ มองไกลๆนะ ก็เหมือนคนอ่ะเขาทำได้แบบเทคโนโลยีสมัยนี้แบบ สุดยอดมากนะครับผมนะยังได้สักตัวมาไว้เป็นหุ่นรองเสื้อผ้านะ เนี่ย
So he call me ice cream. Love so good, yeah, love so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
นี่ดูคำแปลก่อน มูลค่า มันคุ้มค่ากับ 3,000 เหรียญหรือไม่ 3,000 เหรียญเหรอ ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวผม ไปคำนวณให้ดูนะ ไป หน้าตาก็เหมือนผม ผมก็น่าจะเป็นผมคนจริงที่แบบ เหมือนวิกที่คนเอาไปบริจาคอะไรนี่ แต่บอกเลยว่าสุดยอดเด็กจริงนะครับ ต้องแพงแน่นอน ดูคำแปลดิ ตุ๊กตาตัวใหม่คุณชอบเธอไหม บอกเลย มาก เนี่ย อัน ตัวนี้เนี่ย มันจะมีความคล้ายเป็นตุ๊กตานะ ไม่ค่อยเหมือนอะไร
In the end, it doesn't even matter. I try so
เนี่ย หน้าตาอย่างเหมือนดูดิ เหมือนคนนะดูไกลๆหน่อยเพื่อนๆหน่อย สุดยอดมากการทำเขา เดี๋ยวพาไปดูอีกสักหน่อยนะ
So good, yeah, love so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause love so good.
เหมือนบอกเลยว่าเหมือนมีหลายตัวนั่นเนี่ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで君
ทั้ง เหมือนทั้งสวย อยากได้อะครับ บอกเลยว่าหลายคนอยากได้นะครับ
Love so good, yeah, love so sweet.
ดูดิ
Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could love so.
ไม่มีที่ติเลยอ่ะ เนาะ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนมาก ไม่มีที่ติเลยครับ ยิ่งดูยิ่งหลงเรื่อยๆ บอกเลยได้ทั้งวันนะครับ เนี่ย สุดยอด
I'll make it easy, got a lot to lose.
ผมว่าอนาคตมันเดินได้แน่นอนนะ มันเดินได้แน่นอนนะครับ ไม่น่าละคนเขาแบบ ถึงแต่งงานกับตุ๊กตาอย่างนี้ มันก็สวยนะ เราก็เลือกได้นะ เด็ดจริงๆ ดูดิ ดูหน้าตาเดียวทั้งขนตาแววตา ขนคิ้ว จมูกก็โด่ง ไม่มีที่ติจริงๆครับ ดูมือดิ นิ้วก็เหมือนด้วยนิ้วก็เหมือนด้วย ดูหัวเข่าหัวเข่า หัวเข่าก็เหมือนมันมีตาตุ่มไอ้หัวเข่าด้วย อันนี้ก็หญิง สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องเรื่อยๆดูคลิปอื่นเนี่ย ดูดิ ผิวก็น่าจะแบบ เป็นเนื้อยางเพราะว่ามองดูก็รู้ว่ามันเป็นเนื้อยางก็เป็นตุ๊กตาเนาะแต่ก็โคตรเหมือนพี่ เดี๋ยวไปดูกระบวนการเนี่ยหยิกแก้มด้วย เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีที่ติเลย เนี่ย เหมือนคนเลยเนี่ย ดูเผินๆเป็นคนเลยนะเนี่ย เนี่ยคนนี้ ฉันไม่มีแฟนเขามีสองทำไม ในกายอีกแล้วทำไม เออเนาะแฟนเขาก็ใจดีเนาะเขามีแฟนสอง ขอแน่ <laughs> มาดูอีกสักหน่อยครับดูอีกสักหน่อยส่อง
Okay, let's go.
เนี่ยอนาคตเนี่ย เขากำลังทำอยู่เนี่ย อันนี้เป็นหุ่นนะ เนี่ยหุ่นที่เขาจะทำเนี่ย
Okay, let's go.
สุดยอดมากเทคโนโลยีสมัยนี้ นักรบในอนาคต มันจะเป็นคนแน่นอนมันจะมาแทนที่คนแน่นอนนะครับ โอ้ยบอกเลย อย่างแต่ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงนะดูเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยน่ากลัว ยังเหมือนเราต้องดูสาวๆดิ ดูการใส่ลูกตาเขา เนี่ยเป็นโรงงานเลยไหม เนี่ย ผู้ชายก็มีนะผู้ชายก็มีนะ โอเคนะครับ เรื่อยๆได้ทั้งวันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งมาร์คไว้ให้นะครับเข้าไปดูไปส่องกันได้นะครับผม โอเคนะครับผม ตุ๊กตาที่ผู้ชายหลายๆคนอยากได้นะครับรวมถึงผมด้วย ผมก็อยากได้ที่โตมาเลย เป็นหุ่น ใส่เสื้อผ้าในการขายเสื้อผ้านะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ TikTok นะครับผมตอนตุ๊กตาที่ผู้ชายหลายๆคนอยากได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อาจจะยังพูดไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยผมมือใหม่นะครับผม ก็ลองอยากเป็นยูทูบเบอร์ดูนะครับเผื่อจะ ไปได้นะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมนะครับผมคลิปหน้าไปเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out.